สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เปิดปมติดตามที่มาของไอซ์ลอยทะเลและเกยฝั่งพื้นที่จังหวัดตราดและสุราษฎร์ธานีค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 เมื่อรวมกับไอซ์ที่พบในลักษณะเดียวกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ มีปริมาณรวมกันเกือบ 2 ตัน ขณะที่ปปส.ระบุค่ะว่าต้นทางอาจมาจากเรือต่างสัญชาติ ที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยลำเลียงยาเสพติด คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการไปพร้อมๆกันค่ะ ผ่านทาง Facebook Live @thaipbs และทาง YouTube ของ Thai PBS ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ
ทุกเช้าที่ชายหาดตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน2คนจากทุกหมู่ทำหน้าที่เข้าเวรเดินสำรวจชายหาดในพื้นที่เขตรับผิดชอบของแต่ละหมู่บ้าน ระยะทางหน้าหาดราว3 กิโลเมตร เป้าหมายเพื่อหาห่อไอซ์ที่อาจถูกคลื่นซัดมาเกยฝั่งพร้อมขยะต่างๆในช่วงฤดูมรสุม ในปีนี้เฉพาะช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 เมษายน พบไอซ์ในทะเลและลอยมาติดชายหาดในพื้นที่จังหวัดตราด รวม 71.6 กิโลกรัม โดยพบบ่อยครั้งบริเวณชายหาดตำบลแหลมกลัด
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาค่ะ ประมาณวันที่ 8 มีนา
เดินทุกวันเลยในช่วงนี้
ใช่ค่ะเดินทุกวัน
ทำไมเขาถึงให้เดินในช่วงเดือนเนี้ยคะ
เพราะว่ามีข่าวเจอยาที่เกาะหมาก ที่สุราษฎร์ด้วยค่ะ แล้วก็เลยเดิน ดู เพราะว่ามันอาจจะมีขึ้น ในหมู่บ้านค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน
เวลาใกล้เคียงกันที่หาดสะพานหิน พื้นที่ชายหาดต่อเนื่องกันในตำบลแหลมกลัด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 พบห่อไอซ์สภาพสมบูรณ์น้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม ปะปนอยู่กับเศษซากขยะทะเล ขณะเดินสำรวจชายหาดพื้นที่รับผิดชอบ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองจังหวัดตราดมายังพื้นที่ หลังได้รับแจ้งการสำรวจพบไอซ์
ปกติก็คือมันเจอตั้งแต่
ค่ะ
ของหมู่6ครับพื้นที่ใกล้เคียง ทีนี้ว่าถ้ามันเป็นพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันต้องมีบางส่วนที่มาด้านนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วก็ช่วงเวลานี้เหมือนกันก็คือมันก็จะเข้าครับเข้ามาอยู่แนวขยะมาด้วยกันนะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่
ระดับน้ำ
นี่ไงแนวระดับน้ำ
เดี๋ยว
เวลาน้ำมัน
ค่ะ
ระดับน้ำ
ลงนะ
อา
ถ้าเราเดินหามันก็ไม่ยากหรอกก็เดินตามระดับน้ำมาเนี่ย
เดินตามแนวขยะระดับน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ขยะใช่มันก็จะไปเรื่อยเห็นนะ
ค่ะ
บางครั้งก็มามันจะมีที่พบก็คือเหมือนกับทรายมันจะหมดไปครึ่งถุงแล้ว
อืมบางทีก็อยู่
แล้วก็
แต่
ขย
ใต้ทราย
ช่วง
ะ
อา
นั้นก็น้ำลงเนาะ
มันปิดอยู่ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้
ค่ะ
จังหวะน้ำลงพอดีมันก็เฉินละ
นั้นเราก็ใช้อาการสังเกตหน่อยว่ามันใช่ไม่ใช่แน่ๆคือมันเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ครับเอาสี่เหลี่ยมตั้งก่อน
อา
ถ้าเห็นอะไรเป็นสี่เหลี่ยมไปถุงห่อหรืออะไรเราก็เข้าไปดูนิดนึง
อืม ค่ะ
หรือไปแหวกดูไปค้นดูครับ
ดูทุกวัน
ค่ะ
อย่างน้อยเราเจอก่อนที่จะไปอยู่ในมือในสิ่งของคนไม่ดี
ค่ะ
ผู้ค้าก็ยิ่งไปกันใหญ่
อาก็บางก็มีความโลภอาจจะเก็บไปซุกซ่อนเอาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ ราคาของยาเสพติดไอในพื้นที่เนี่ยหรือว่าในที่เราจับกลุ่มมาเนี่ย เราก็สอบถามว่าเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ยจีหนึ่งหรือกิโลเนี่ยจีหนึ่ง 1,000 บาท
ค่ะ
กิโลหนึ่งประมาณ1 ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณ1 ล้าน
อา
แต่ตอนนี้ราคาที่ซื้อขายกันก็อยู่แค่200 200จีละ200เพราะนั้นโลนึงก็ประมาณ200,000
พอได้มาฟรี
อันนั้นนะถูกต้องเรากลัวอย่างเงี้ยฮะ
อา อา
เมื่อถูกแล้วมันจะทำให้ถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดูทุกวัน
อืม
เจอก็ต้องตรวจยึด
ไอซ์ที่พบถูกนำมาทำข้อมูลเบื้องต้นอย่างที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดตราด
พี่ชื่อหมู
นี่คือบรรจุภัณฑ์ไอซ์ลักษณะเดียวกับที่พบทุกครั้งที่ผ่านมาในปีนี้ ถุงชาสีเหลืองยี่ห้อกวนอิมหวังมีรูปปลา2ตัวชั่งน้ำหนักรวมถุงได้ 1.1 กิโลกรัมบันทึกข้อมูลตรวจยึดผู้แจ้งพบจุดพบสภาพลักษณะหีบห่อก่อนส่งมอบให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุบันทึกการสืบสวนให้พิสูจน์หลักฐานตำรวจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดตราดพาทีมงานเปิดปมสำรวจหาดทรายงามบ้านคลองสนจุดที่พบไอซ์ลอยมาติดชายหาดตำบลแหลมกลัดในช่วงเช้าวันถัดมา เราพบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้แจ้งพบไอซ์ เธอนำตำรวจชี้จุดที่พบไอซ์พร้อมซากขยะ
อันนี้คือมันมาด้วยกัน
มันอยู่อย่างงี้อยู่แล้ว
มันหมดค่ะมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
เดินสำรวจหาดไม่นานเราพบบรรจุภัณฑ์ห่อชาลูกปลา2ตัวสภาพถูกฉีกขาดอย่างชัดเจน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนบอกว่าหากมีไอซ์อยู่ในห่อชาสภาพสมบูรณ์จะพบไอซ์น้ำหนักประมาณ1กิโลกรัม
แต่ดูจากสภาพแล้ว
แค่มาเที่ยวกันเองก็ได้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้อง
อันนี้เป็นน้ำเข้าครับ
ห่อไอซ์ที่ถูกพบที่จุดนี้อยู่ในสภาพมีทรายและน้ำทะเลเข้าไปในถุงชั้นนอกทำให้น้ำหนักรวมเพิ่มขึ้นจากปริมาณไอซ์ที่เหลืออยู่จริง ไอซ์ที่ถูกพบแต่ละครั้งจะส่งต่อไปยังพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดตราดทันทีที่ทำบันทึกตรวจยึดแล้วเสร็จ รายงานการตรวจพบไอซ์ลอยทะเลและเกยตื้นชายฝั่งจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 เมษายน 2564 น้ำหนักรวม 71.6 กิโลกรัม พบครั้งแรกบริเวณโขดหินชายทะเลพื้นที่อำเภอเกาะกูด 810 กรัม ต่อมาพบไอซ์บริเวณหาดทรายตำบลแหลมกลัดอำเภอเมือง และวันที่ 17 มีนาคมพบไอซ์ที่ชายฝั่งอำเภอเกาะช้าง 19 กิโลกรัมและพบมากที่สุดที่แนวชายฝั่งของเกาะหมากจังหวัดตราด รวมกว่า 37 กิโลกรัม เช้าวันที่ 17 มีนาคม 2564 พบไอซ์ที่ชายหาดบ้านหาดทรายงามจำนวน 2 ห่อ น้ำหนักรวมเกือบ 2 กิโลกรัม จากปฏิบัติการเดินสำรวจชายหาด โดยจุดพบไอซ์แต่ละห่อห่างกันราว 1 กิโลเมตร ในวันเดียวกันพบไอซ์เกยตื้นชายฝั่งบริเวณอ่าวเจ๊กแบ้ตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้าง น้ำหนักรวม 19 กิโลกรัม สภาพหีบห่อของไอซ์ล็อตนี้พบว่าถุงพลาสติกชั้นนอกมีลักษณะไม่เก่านัก สีสันห่อซองชาด้านในยังสดใส เมื่อนำซองบรรจุไอซ์ชั้นในออกมาพบว่ามีตัวอักษรภาษาจีน เขียนด้วยปากกาเมจิก ความหมายภาษาไทยแปลว่าดี ระบุไว้
ในช่วงฤดูกาลแบบนี้ ทุกปีนะครับกระแสลมก็จะพัดเข้ามาชายฝั่งแล้วก็หอบเอาพวกขยะอะไรต่างๆที่ลอยอยู่กลางทะเลเนี่ยกลับขึ้นมาชายฝั่งแถวๆจังหวัดตราดแพคเกจจิ้งเราจะลักษณะหีบห่อเหมือนกันอย่างนึงคือห่อแบบสุญญากาศ แต่ที่มันจะต่างกันก็คือเครื่องหมายที่อยู่บนหีบห่อ มันจะไม่เหมือนกัน ปีแล้วอาจจะเป็นรูปผลไม้เป็นรูปกาน้ำนะครับส่วนสำหรับปีนี้เป็นรูปปลาที่เป็นลักษณะปลาคู่นะครับมันเป็นของที่ลอยมาในทะเลเราไม่สามารถจะหาจุดที่ชัดเจนได้ว่ามัน ตกจากตรงไหนแล้วก็ลอยเข้าฝั่งมาจากส่วนไหนครับ
ทีมงานเปิดปมเดินทางไปยังเกาะหมาก หลังจากมีข้อมูลว่าแนวโขดหินชายทะเลบริเวณอ่าวโปง ตำบลเกาะหมาก อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด พบไอซ์น้ำหนักรวม 20 กิโลกรัม บรรจุกระสอบ ยัดใส่ในเป้ผ้าร่มสีเขียว มีเพรียงเกาะในส่วนที่จมน้ำจำนวนไม่น้อย เกยตื้นกับโขดหิน อยู่ในสภาพสมบูรณ์ กำนันตำบลเกาะหมาก พาทีมงานเปิดปมสำรวจสภาพพื้นที่โดยรอบ ตลอดแนวริมฝั่งอ่าวโปง
คือเลสิเด
เขาบอกว่าเกาะฝั่งนี้เป็นแนวรับคลื่นลมแรกจากน่านน้ำสากลที่ซัดเข้าอ่าวไทย สมมุติฐานนี้จึงอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมไอซ์ลอยทะเลและเกยตื้นชายฝั่งที่นี่จึงอยู่ในสภาพครบถ้วน ก่อนถูกคลื่นซัดกระจัดกระจายไปติดตามหาดต่างๆ ในสภาพแยกหีบห่อ
20 กิโล
20ห่อเล็ก
มาคืออันเนี้ยสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์เลยฮะ
ยัดอยู่ในเป้นี้มาเต็มเลย
เป๊ะเลย ไม่กระจัดกระจายเลย คืออยู่เต็มเป๊ะเลยครับไม่มีการ นั่นเลยยังมัดอย่างดีเลย
อีกจุดหนึ่งของเกาะหมากที่พบไอซ์น้ำหนักรวมกว่า 17 กิโลกรัม อยู่บริเวณอ่าวแดง ในพื้นที่หาดส่วนตัวของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโซนด้านหน้าเกาะแนวรับลมเช่นกัน ระยะห่างจากอ่าวโปงราว 2 กิโลเมตร ไอซ์ 17 ห่อที่พบบริเวณนี้อยู่ในลักษณะกระจัดกระจายติดโขดหินไม่ไกลกันนัก
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเนี่ยติดหมดเลยครับเนี่ย เก็บเป็นถุงเล็กๆครับแล้วก็เนี่ยเดินไป ผมจะเดินไปฝั่งนี้ครับเนี่ยแล้วก็จะลอยติดบนๆนะครับเนี่ยครับแล้วก็ใต้ถุนนี่ก็มีครับเนี่ย
ใต้ถุนนี้ก็มี
มีครับ ใต้ถุนมีครับก็พอจะเดินผมจะเดินเก็บไปกระจายกระจายเรื่อยๆครับเก็บ ถุงหนึ่งก็ตรงนี้หนึ่งถุงฮะเรื่อยๆครับประมาณเก็บไปถึงนู่นนะครับเอาลอยไปถึงนู่นเลยครับที่เก็บได้
ข้อมูลจากเลขาธิการปปส.ระบุว่าจากที่เคยพบในคดียาเสพติด พบว่ากระเป๋าเป้ผ้าร่มกันน้ำแบบสะพายหลังสีเขียวที่หาซื้อได้ทั้งในประเทศจีน เมียนมา ลาว เวียดนาม และไทย ถูกนำมาใช้บรรจุห่อยาบ้า หรือไอซ์ที่แพ็คในถุงชา เนื่องจากขนาดและน้ำหนักของกระเป๋าเหมาะกับการลำเลียงยาเสพติดของกองกำลังติดอาวุธในประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนการพบไอซ์ในทะเลและลอยมาติดชายฝั่งลักษณะนี้ เลขาธิการปปส.คาดว่าใช้เป้บรรจุไอซ์นำออกจากแหล่งผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน โดยตลอดระยะเวลาลำเลียง ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายไอซ์ออกจากเป้ผ้าร่ม เพื่อความรวดเร็วในการขนส่ง
ถ้ามันเป็นทางเหนือทางอะไรเนี่ยทางภาคเหนือเราก็จะเห็นว่าเป้เนี่ยก็จะเป็นถุงกระสอบปุ๋ยกระสอบอะไรแล้วก็จะใช้เชือกใช้อะไรมัดสำหรับ สะพายหลังเข้ามานะครับแต่อันนี้เนี่ยคือยาเสพติดนอกจากมันจะผลิตในสามเหลี่ยมทองคำแล้วเรามีบางส่วนที่เราพบว่าสามารถผลิตในประเทศเวียดนามเรื่องอะไรได้นะ ฮะก็คิดว่า เป็นการซื้อเป้เป้เนี่ยมันเป็นเป้แบบผ้าใบที่กันน้ำกันเลยได้หน่อยนึงหลังจากที่มีการลำเลียงโดยใช้มนุษย์แล้วก็ รีบขนแล้วก็รีบเอาลงเรือเลยเนี่ยไม่ได้มีการซุกซ่อนอะไรก็เหมือนกับเวลาลักลอบขนยาเสพติดที่ใส่ เป็นเป้แล้วก็ใส่ท้ายรถมาก็คงลักษณะคล้ายๆกัน
ก่อนพบไอซ์ในห่อชาจีนลอยมาติดชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงปลายเดือนมกราคม 2564 มีข้อมูลว่าวันที่ 10 ธันวาคม 2563 มีรายงานพบไอซ์ในห่อชาจีนรูปแบบเดียวกันนี้เกยฝั่งหมู่เกาะฟูกวกประเทศเวียดนามน้ำหนักรวมกว่า 70 กิโลกรัม ต่อมาวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ยังพบอีกกว่า 16 กิโลกรัมที่จังหวัดติดชายทะเลของเวียดนามอีกเช่นกัน ผู้ใหญ่บ้านบ้านตะกบอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพาทีมงานเปิดปมสำรวจชายหาดนิยม ที่นี่มีรายงานแจ้งพบไอซ์ลอยทะเลมาติดชายหาด 3 กิโลกรัมเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 จากนั้น 1 เดือนต่อมาตำรวจชุดสืบสวนปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีขยายผลผู้ค้าไอซ์รายย่อยสืบสวนจนพบว่าไอซ์ที่นำมาแบ่งบรรจุจำหน่ายจีละ 600 บาท
แล้วช่วงฤดูกาลโน้นมันเยอะกว่านี้
มาจากไอซ์เกยตื้นชายหาดที่ชาวประมงผู้พบคนแรกแจ้งตรวจยึดเพียง
ครับ เต็มหาดเลย
3 กิโลกรัม และนำไอซ์ส่วนที่เหลือ 11 กิโลกรัมไปซุกซ่อนในหนองน้ำใกล้กระท่อมริมทะเล บริเวณที่เจอไอซ์เกยตื้นเนี่ยคือน่าจะเป็นบริเวณนี้ไหน
เนี่ยริมเนี้ยริมมันเป็นขยะ
ค่ะ
อยู่ริมหาดนี่ทั้งนั้นพวกขยะเนี่ย
แล้วพอเอาไปซุกซ่อนเนี่ยก็คือป่าด้านหลังนี้เลย
ป่าด้านหลังไม่แก
ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากขนำที่แกพัก
ใช่
เท่าไหร่คือตรงนั้นที่เราเห็น
ใช่ ใช่ประมาณก็200-300 เมตรในบริเวณนี้
ก็เป็นลักษณะของการลอยมาเกย แล้วก็เป็นลักษณะกระจัดกระจาย มีสาหร่ายหุ้มห่อบ้างเป็นบางส่วน
อ๋อ
เขาก็ได้ตามคำให้การเขานะครับ เขาก็ได้เก็บรวบรวม
ค่ะ
แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นยาเสพติด เขาก็เลยเอาไป ซุกซ่อนไว้ แล้วก็แบ่งบางส่วนออกมาจำหน่ายจ่ายแจก
อืม
เราก็ไปขยายผลมาได้ทั้งหมด นะครับ แล้วต่อเนื่องมาถึงวันที่ 27 มกราคม 64 ที่สภ.เกาะสมุย
ค่ะ
ก็เป็นการ เกยตื้น เช่นกัน
อืม
ของไออีก 17 กิโล
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นถุงขนาดย่อยถุงละกิโลเหมือนกัน ในความเหมือนกันก็คือมีทั้งแพ็กเกจมีทั้งพลาสติกหุ้มห่อแล้วก็มีทั้งสภาพใกล้เคียงกันไม่เก่าไม่ใหม่กว่ากัน นะครับแล้วก็ได้อันเนี้ยเราก็ได้พบ ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ไปรวบรวม แล้วก็นำไปเก็บซุกซ่อนไว้
ซุกซ่อนเหมือนกัน
ซุกซ่อนเหมือนกัน
27 มกราคม 2564 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขยายผลจากกลุ่มผู้เสพไอซ์ สืบสวนได้ผู้ต้องหานำชี้จุดฝังไอซ์ที่เกาะแตน ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย น้ำหนักรวม 17 กิโลกรัม ซุกซ่อนไว้หลังจากพบหีบห่อไอซ์ กระจายบริเวณชายฝั่งเกาะแตน ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2564 ห่อชาจีนรูปภาพปลาคู่สีเหลือง และตัวอักษรภาษาจีนแปลว่าดี ที่เขียนบนห่อพลาสติกชั้นในของไอซ์ เป็นลักษณะเดียวกันกับห่อไอซ์ที่พบบนเกาะช้างจังหวัดตราด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่า นี่อาจเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นหลักฐานสืบสวน เชื่อมโยงได้ว่าเป็นไอซ์ลอยทะเลล็อตเดียวกับที่พบเกยตื้นในประเทศเวียดนาม และพื้นที่จังหวัดตราด
แล้วเส้นทางถ้าเราดูตามแผนที่ภูมิศาสตร์เนี่ย อ่าวไทยเองมันก็เป็นเส้นทางเดินเรือ ของการส่งออกและนำเข้าของสินค้าทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับแล้วเส้นทางนี้เรือมันก็มากมายครับมันก็ผ่านจุดนี้ไปทั้งออกและเข้าก็เป็นไปได้ครับในส่วนของการที่จะขนถ่ายยาเสพติดผ่านแต่เท่าที่เห็นมันจะเป็นลักษณะของการขนส่งผ่านมากกว่า ไม่ได้เป็นขนส่งเพื่อมาแวะ ที่ในเขตพื้นที่สุราษฎร์ธานี อ่าวไทยเมื่อผ่านถ้าเกิดเราดูตามแผนที่เนี่ยมันก็ไล่ตั้งแต่ชุมพรนะครับแล้วก็เป็นสุราษฎร์นะครับนครสงขลาปัตตานีแล้วก็ออกไปประเทศเพื่อนบ้าน ที่ผ่านมามันก็มีการเกยตื้นของหลายๆสิ่ง ตาม 4-5 จังหวัดที่ผ่านมารวมถึงยาเสพติดด้วยเท่าที่เราเห็นมาโดยตลอดนะครับคือถ้ามันมาเขตมาเกิดทางใต้ตอนล่างส่วนใหญ่จังหวัดพวกนี้ก็จะได้รับ สินค้าที่มาเกยแต่ เท่าที่สันนิษฐานที่ตราดมันอาจจะเป็นเรื่องของจุดที่มันเกิดเหตุมันอาจจะเป็นภาคตอนบนของอ่าว นะครับกว่ามันจะลอยลงมาถึงใต้ผมเชื่อว่ามันน่าจะลอยพัดเข้าในเขตภาคตะวันออกของเรามากกว่า
ปี 2563 รูปแบบหีบห่อบรรจุไอซ์ที่พบลอยทะเลและเกยตื้นชายฝั่งจังหวัดตราด เป็นบรรจุภัณฑ์ชาจีน รูปกาน้ำ 3 แบบ ยี่ห้อกวนอิมหวัง ขนาดถุง 6 นิ้ว น้ำหนักถุงละ 1 กิโลกรัม ส่วนปี 2564 ไอซ์ที่พบมีขนาดเท่ากัน บรรจุในถุงชาจีนสีเหลืองรูปปลา 2 ตัว ยี่ห้อกวนอิมหวังเช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสัญลักษณ์ลายมือเขียน GA และ GK ตามด้วยตัวเลขที่ปรากฏบนหีบห่อของล็อตที่พบในปี 2563 เป็นลำดับกระสอบ ซึ่งมีตัวเลขช่วงที่หายไปทำให้วิเคราะห์ปริมาณไอซ์ล็อตนั้นได้ว่าอาจมีมากถึง 2 ตันที่ลอยทะเล ข้อมูลจากปปส.ระบุว่าหีบห่อถุงชาจีนลักษณะที่พบในปี 2564 ยังไม่เคยมีการรายงานการตรวจพบมาก่อน ไม่ว่าในแหล่งผลิตพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำหรือในประเทศใด มีเพียงข้อมูลที่ยังไม่ชี้ชัดว่าอาจผลิตในประเทศเวียดนาม ก่อนนำขึ้นเรือลำเลียงออกจากจังหวัดชายทะเล แล้วเกิดอุบัติเหตุบริเวณเส้นทางเดินเรือสินค้าอ่าวไทย เป็นสาเหตุให้ไอซ์ตกทะเล
สันนิษฐานคือเรือล่มเรือที่บรรทุกไอซ์เนี่ยล่มในอ่าวไทย จะในพื้นที่ไหนก็ตามแต่ต้องเป็นฝั่งตะวันออก ในเขตรอยต่อระหว่าง แหลมยวนเวียดนามกับ สีหนุวิลของเขมรเนี่ย น่าจะเรือล่มแล้วก็กระจัดกระจาย แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะพัดจากตะวันตกมาตะวันออกก็มาติดที่ชยา กับ เกาะสมุยนะครับด้านเหนือของเกาะเต่ากับปลายแหลมยวนเนี่ยก็จะมีร่องน้ำ ระหว่างกลางมีร่องน้ำซึ่งเรือสินค้าก็จะใช้ร่องนี้เข้ามายังอ่าวไทย นะฮะแล้วก็แต่ว่านั่นยังเป็นเขตหน้าน้ำสากล เราเคยเจอเรือ ที่ไม่ใช่เรือประมง แล้วก็ ลักษณะไม่ใช่เรือ ตกปลา แต่ก็มาลอยลำอยู่ในหน้าน้ำสากล ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ใช่เรือที่ชักธงชาติไทย
ตำรวจชุดสืบสวนปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำทีมงานเปิดปมสำรวจทางทะเลพร้อมให้ข้อมูลชุมชนเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ
ก็คือมีข้อมูลว่ามีการขายไอซ์กันทางเรือ
ครับ
อยู่แล้วนะ
ตอนนี้ผมเนี่ยมีข้อมูลเพราะผมอยู่ชุดปราบปรามยาเสพติดด้วย
ค่ะ คือที่เราเห็นเรือประมงเล็กลอยลำนี่อยู่
ครับ เนี่ยตัวนี้อาจจะมีคนที่ว่าทำหากินบ้างแล้วก็อาศัย
คือ
ช่องทำหากินเนี่ยขายพวก ประมงด้วยกัน
ตำรวจล่องเรือออกไปนอกอ่าวบ้านดอนเขตอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนให้ข้อมูลว่าหากพบเรือต้องสงสัยจากการข่าวเกี่ยวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดสามารถใช้อำนาจเข้าตรวจสอบเรือนั้นๆได้ทันที รายงานผลการตรวจพิสูจน์ของกลางไอซ์ที่ยึดจากการจับกุมผู้ต้องหาจากพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่า ของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดเมทแอมเฟตามีนไฮโดรคลอไรด์หรือไอซ์มีความบริสุทธิ์มากกว่า95%จากสารตั้งต้นซูโดอีเฟดรีน
ความบริสุทธิ์เนี่ยมันแปรผันตรงกับราคา นะครับราคาที่ความบริสุทธิ์เยอะราคาที่ปลายทางมันก็น่าจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราสันนิษฐานค่อนข้างที่จะมั่นใจก็คือเป็นการส่งออกมากกว่าที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นระดับภูมิภาคซึ่ง ความสามารถในการซื้อในระดับความบริสุทธิ์สูงๆเนี่ย มันน่าจะยากกว่าที่เราส่งออกไปที่ประเทศปลายทางซึ่งจะได้กำไรมากกว่า
ปริมาณความเข้มข้นของตัวเมทแอมเฟตามีน ในของกลางที่จับแต่ละล็อตเนี่ยเราเช็คได้ ว่าแตกต่างกันหรือไม่ ซึ่งของไปส่งไปต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะ 90% ขึ้น แต่ถ้าของที่เอามาใช้ในประเทศเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะลดน้อยลง ไอ้ลอยทะเลที่ชยากับสมุยเนี่ยก็เป็นห่าวแปลว่าดี
เลขาธิการปปส.ระบุว่าไอซ์ลอยทะเลที่พบเมื่อปี 2563 ในพื้นที่จังหวัดตราด เกาะฟูกวก ประเทศเวียดนาม และชายฝั่งจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา รวมพบ 3 ประเทศจำนวนกว่า 687 กิโลกรัม และปี 2564 พบไอซ์ในไทยและเวียดนาม รวมจำนวนเกือบ 200 กิโลกรัม ทั้งสองครั้งเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมเหมือนกันจุดที่พบใกล้เคียงกัน แต่ยังขาดหลักฐานในการสืบสวนขยายผล จึงยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างไอซ์ทั้งสองล็อต
ในส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของกระแสน้ำที่มันวนเหมือนกับเวลาเราทิ้งขยะหรือว่าน้ำเรือที่บรรทุกน้ำมันแล้วมันรั่ว นะมันก็จะ พอ ถึงคลื่นถึงเรื่องของลมของอะไรมาเนี่ยมันก็อาจจะพัดไปในบริเวณเดียวกันเนี่ยนะฮะและอันที่สองเราก็ได้ประสานกับทางกองทัพเรือของศรชล ที่เขาดูในเรื่องของทิศทางเรื่องกระแสน้ำเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะนี่ก็ประสานทางกองทัพเรืออยู่ว่าทำไมมันน่าจะลงจุดไหนแล้วก็มันถึงมาลงบริเวณนี้
กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือทำแบบจำลองการเคลื่อนที่ของวัตถุซาแมปคำนวณจากกระแสน้ำและคลื่นลมที่พัดเข้าหาฝั่ง เปิดเผยสมมุติฐานว่าไอซ์ที่พบเมื่อปี 2563 น่าจะมาจากเรืออับปางในเขตน่านน้ำสากล ห่างจากปลายแหลมเทียนของเกาะกูดออกไปราว 50 ไมล์ทะเล เรือต้องสงสัยเป็นเรือต่างสัญชาติ การข่าวของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสอนชน กองทัพเรือภาคหนึ่งประสานงานกับตำรวจสหพันธรัฐออสเตรเลียหรือ AFP และหน่วยงานป้องกันชายฝั่งแห่งสาธารณรัฐไต้หวัน พบว่าไอซ์ลอยทะเลและเกยตื้นชายฝั่งเกี่ยวข้องกับนักค้ายาเสพติดชาวไต้หวัน พร้อมลูกเรือรวม 4 คนนำเรือประมงชื่อดายังลำเลียงไอซ์จำนวน 750 กิโลกรัมและเคตามีน 250 กิโลกรัม ออกจากท่าเรือในรัฐเปรักประเทศมาเลเซีย เพื่อขนถ่ายขึ้นเรือใหญ่ ลำเลียงต่อไปยังไต้หวัน แต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2563 เรือดายังมีรอยถูกชนบริเวณหัวเรือด้านขวาที่หน้าน้ำฝั่งอ่าวไทย บริเวณเกาะกูด เป็นเหตุให้ยาเสพติดตกทะเล คาดว่าในช่วงเวลานั้น ลูกเรือไม่สามารถลงไปเก็บกู้ได้ ต่อมาเรือดายังขอเข้าจอดซ่อมแซมที่ท่าเทียบเรือประเทศกัมพูชา ราว 3 วัน จึงออกเรือเดินทางต่อไปจอดท่าเรือในเมืองฟูโจวประเทศจีน มีรายงานว่าทางการจีนจับกุมเรือลำนี้ พร้อมลูกเรือ 6 คนได้พร้อมยาเสพติด 900 กิโลกรัม ในทะเลจีนใต้ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 6 เมษายนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่ชุดจับกุมของด่านสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด พื้นที่จังหวัดสระบุรี จับผู้ต้องหา 1 คน พร้อมรถยนต์ต้องสงสัยขนไอซ์บรรจุถุงดำ 9 ถุง น้ำหนักรวม 450 กิโลกรัม แพ็กเกจไอซ์ห่อชาจีนสีเหลืองรูปปลา 2 ตัว ลักษณะเดียวกับไอซ์ลอยทะเลและเกยตื้นชายหาดในปีนี้ ผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่นักบินหรือคนลำเลียงให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าทำหน้าที่ขนไอซ์จากแนวชายแดนไทยลาว ช่วงจังหวัดสกลนคร มาส่งมอบให้ผู้รับช่วงต่อที่กรุงเทพแลกกับค่าตอบแทน 40,000 บาท ห่อพลาสติกชั้นในสุดพบหมึกปั๊ม ตัวอักษร F 3 ตัว แตกต่างจากล็อตลอยทะเลที่เขียนภาษาจีนแปลว่าดี ขณะนี้อยู่ระหว่างกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งขยายผลสืบสวนขบวนการค้าไอซ์และความเชื่อมโยงกับขบวนการลำเลียงไอซ์ลอยทะเล
อาจจะมาจากแหล่งผลิตเดียวกัน แต่ของที่ลอยทะเลกับของที่สระบุรีอาจจะคนละเจ้าก็ได้ ที่โรงงานผลิตเนี่ยมันจะไม่มีตรา เหมือนกับเราไปจ้างผลิตครีมหรืออะไรที่ให้บริษัท แล้วก็เราใช้แบรนด์เนมของเราอย่างเงี้ย เราจะใช้ตราอะไรแล้วก็ให้เขานี่มา เพราะว่าในยาเสพติดที่จับในประเทศที่เป็นแหล่งผลิตจริงๆเนี่ยนะถ้าในประเทศที่เขาไม่ได้เอาเข้ามาในประเทศเราเนี่ยหรือเอาไปส่งไปทาง ประเทศอื่นๆ อย่างบังกลาเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีตราประทับอะไรสักอย่างเลย แต่ที่มีตราในส่วนมากก็จะ มาตามชายแดนเรานี้เขาอาจจะให้ประทับตานี้นะ อาจจะเป็นตาแอปเปิล999 อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่กลุ่มแต่แหล่งผลิตเรายืนยันว่ามันไม่น่าจะมี ครบทุกตราที่นั่นเพราะจากที่เราเข้ามาตรวจแลบอะ จากแลบตรวจยาเสพติดเราก็พบว่าในเนื้อจริงๆเนี่ยตราต่างกันแต่ว่าปริมาณหรือมันใกล้เคียงหรือเหมือนกันก็มี
คงเป็นกระบวนการซึ่งทำมานานแล้วแต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคลื่นลมเราในอ่าวไทยมันแรงมาก นะครับ ผมก็สันนิษฐานได้เลยว่าเนี่ยจากการที่มีคลื่นลมแรงเนี่ยเรือได้เกิด ล่มแล้วก็ ยาเสพติดไอซ์เนี่ยก็ลอยซึ่งเป้าหมายหลักของเขาก็คือส่งออกอยู่แล้ว ประเทศไทยแค่ทางผ่าน ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แหล่งผลิตไอซ์หรือยาบ้านะครับต้องบอกว่าประเทศไทยแค่ทางผ่าน
สัปดาห์หน้าเปิดปมติดตามปัญหาแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบที่สามารถเข้าถึงข้อมูลรายชื่อผู้ติดต่อรวมถึงประวัติการโทรของผู้กู้ได้ค่ะและมีวิธีการทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่หรือประจานให้ผู้กู้เกิดความอับอายเพื่อเร่งรัดชำระหนี้
แต่คุณลูกค้าค้างเวลานานแบบนี้แล้วนะคะ33วันแล้วนะคะยังไงวันนี้ต้องทยอยจ่ายมานะคะถ้าไม่สามารถปิดยอดนะคะ
คืออาจจะต้องมีการลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณพี่อะไรแบบนี้ค่ะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าพี่ไม่ได้มีการผ่อนชำระใดๆเข้ามาเลย
คุณผู้ชมสามารถแจ้งเบาะแสเรื่องร้องเรียนมายังรายการเปิดปมค่ะได้ทางอีเมลเปิดปม @thaipbs.or.th หรือทาง facebook.com/เปิดปม สัปดาห์นี้ดิฉันและทีมงานเปิดปมลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา 3 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ